สวัสดีครับพวกเราบ้านกูเองแล้ววันนี้เราจะมาแข่งจีบกะเทย และวันนี้นะครับคนที่เราจะมาจีบก็คือพี่หมีเฉลิมศรี
ไม่ใช่
พี่มิกเฉลิมศรี พี่คิดว่าคนไหนเนี่ยจะได้เป็นแฟนพี่นะครับโดยเราจะแบ่งเป็น3 stage ของวันนี้นะครับนั่นคือ first impression มัดใจในแรกพบแล้วก็รู้ใจแค่ไหนนะเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยดีกว่านั่นก็คือ first impression เดี๋ยวพี่มิกเนี่ย
ดูจากรูปลักษณ์เลยเหรอตัดสินเลยใช่ปะ
ใช่ดูจากรูปลักษณ์ตัดสินเลยแต่ว่าเราให้โอกาสเขาแนะนำตัว เริ่มที่มึงก่อนได้เปอร์อันนี้นี่คนแรกให้แนะนำตัวหน่อยครับชื่ออะไร
เปอร์ครับ
น้องเปอร์
ชอปเปอร์ครับ ท็อปเปอร์ครับ
ชอปเปอร์โอเคพ่อชอบชอปเปอร์เหรอ
ชอปเปอร์เป็นมอไซค์
ใช่ครับใช่
ก็ให้เขาหมุนตัวหมุนหมุนสูง
หมุนหมุนหมุน กี่ดิ้งดีอันนี้
แล้วก็แบมือ
แบมือแบมือ
ไปดูนิ้วซะด้วย
ดูนิ้วทำไม
ปกติดูนิ้วไม่ได้ดูขนาดเราเป็นคนชอบดูเล็บมือเนี่ยอันนี้ยังไม่ค่อยตัดถ้าสมมุติเจอแกตัดเล็บอาจจะตัดแต่ตอนนี้ไม่เจอก็เลยยังไม่ตัด
สะอาดไหม คือถ้าเกิดคนที่ตัดเล็บเราจะไม่เลือก
เลือกคนตัดเล็บสิเลือกคนเพราะว่าถ้าสมมุติว่าถ้าเขาตัดเล็บแปลว่าเขาดูแลความใจใส่ความสะอาดของตัวเองเพราะว่าเล็บเป็นเรื่องไกลตัวผู้ชายมาก
โอเค โอเคยิ่ง
อาบน้ำเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าบางคนอาบไม่อาบแต่เล็บเนี่ยเป็นสิ่งที่ผู้ชายไม่ค่อยจะมองมือตัวเองสักเท่าไหร่นี่ยังไม่ได้ดูที่เท้าด้วยนะ
สองเล็บกันเลยฮะ ยกเท้าขึ้นมายกเท้าขึ้นมา
ถุงเท้าคนละสีด้วย
นี่
อาจจะเป็นสไตล์
อีกข้างหนึ่ง
อยู่คนเดียวเหรอว่าแล้วไม่มีคนซักถุงเท้า
ไม่มีคนสั่งเท้าให้
ถ้ารูปลักษณ์เนี่ยความเป็น taste นะคิ้วจะปกติถ้าเจอผู้ชายคิ้วเข้มชอบคนคิ้วเข้มแล้วก็ชอบคนตาใสอันนี้ถูกต้องลุควันนี้ให้ประมาณ8อันนี้ถือว่าเป็นคนแต่งตัวดูแลตัวเองนะแต่อาจจะยังแบบ
มันแรง
แรงแต่ก็ชอบเพอเอแฟชั่นดูดี
ดูดีดูดีเลยนะ
เพราะว่าเขาเป็นคนแบบว่าแต่งตัวเพื่อเรียกร้องความแบบถ้าสมมติว่าเหมือนไก่อะไก่มันแต่งตัวมาหาสาว
ถ้าเป็นนกมันก็แบบพยานปีกเลยแบบนกไม่โยนปีกนะ
กระพือปีกเรียกเพศตรงข้าม
อารมณ์เป็นต่องเอานู่นดีกว่านู่นดีกว่าเอาไหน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  เอา
ชื่อวิภูครับ
วิภูแปลว่าอะไรอ่ะ
แปลว่าภูเขาฮะขึ้นมาวิเดียวก็เลยเอ้ยวิภูเขาอย่างงี้
คารมเป็นต่อคารมเป็นต่ออย่างนี้
บางทีรูปหล่อก็ต้องมาก่อน
เอ้ยวิภูเขาอย่างงี้
โอ้แต่นี่หน้าเขาหล่อนะถ้าดูดีๆ
เป็นคนที่ผิวใสดูดีไหนดูเล็บมือ
มองแป้งไป
ดูเล็บขาวจั๊ว
โอเคนี่เขาแบบฟังด้วยนะตัวเองครับ
มี combo ด้วยนะ เดี๋ยวขอ combo
ไหนไหนไหน
คือแบบถ้าพี่แบบไม่คัดผมออกอะพี่แบบเจอทางสว่างแน่นอน
ไหนไหนไหน
ทั้งตัว
นี่ฮะ เจอทางสว่างแน่นอนคือทางสว่างแน่นอน ไฟฉาย
First impression ฉันให้10ชอบเขาตลก
เอา
เฮ้ย กูไม่ต้อง กูมีไมค์ของกู
เอานี่เอานี่นี่เอา
สวัสดีครับครับ
เอาเราชอบคนตลกไงนี่ตลก
เอาเอาอีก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 
ผมชื่อแคน
มีอะไรอีกมีอะไรอีกจะแนะนำตัวอะไรอีก
ชื่อแคนครับผม
ผม
ผมชื่อแคนครับผมครับ
แล้วจะไปจบยังไงอันนี้จะจบยังไง
ถ้าเอา first impression นะเธอไม่ต้องพูดเลยฉันตัดเธอเหลือหนึ่ง
เอ้าทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ฉันไม่ชอบคนมีลูกเธอเอาลูกมาด้วยแล้วฉันจะต้องมานั่งเลี้ยงลูกติดเธออีกอ่ะ
ไม่พี่เป็นสไตล์แบบนิปปอนบอยไง
อ๋อโอเค
แบบว่าเนี่ยอันเนี้ยคือผมเป็นคนที่ชอบวัฒนธรรมญี่ปุ่นอะไรเงี้ยอันเนี้ยก็ชินจัง
แล้วเราคิดว่าชินจังบุคลิกคล้ายเราไหมไม่ใช่เห็นชินจังชอบถอดกางเกงไงเผื่อ
อ๋อเอ้ยเดี๋ยวผมก็ถอดได้นะ เฮ้ย
เอาถอดเลยถอดเลยถอด
เอ้ย
แป๊บหนึ่งนะมึงจีบกันเองวะเนี่ย
ผมชื่อไทม์ครับสวัสดีครับ
อ๋อฉันชอบคนมีเวลาด้วยสิ
โอเค เอาละ
ใช้ให้เขาสัก8
โอเคขั้นตอนต่อไปนะครับพี่มิกจะต้องตัดออก1คนนะครับซึ่งคนที่พี่มิกจะตัดชี้ได้เลยครับ
ชีวิตมันเลือกง่ายขนาดนี้เหรอ
เราสวยเรารวยอยู่แล้วมันต้องเอาออกคนนึง
ฉันตัดคนนี้ออก ไม่ใช่เพราะอะไรนะเพราะตอนนี้เขาเป็นลูกคู่กัน มันมีคนส่งมันมีคนรับเดี๋ยวพอเราตัดคนนี้ออกเราจะดูว่าพอเขาอยู่คนเดียวเดี่ยวๆเขาจะสู้ได้ไหม
จะไหวหรือเปล่าจะไหวหรือเปล่า
คุณประสบความสำเร็จด้วยเพื่อนนะคะทุกวันนี้
ก็ต้องขอบคุณเพื่อน
เราไปดูกันที่มัดใจในแรกพบนะครับ นี่เขามีพ็อปเขามีพ็อป นี่เอามีสระว่ายน้ำด้วยเอาถือไม้โอเคนี่เดี๋ยวเราจะเริ่มจับเวลานะครับ
ได้ข่าวว่าแฟนพี่เป็นนักกีฬาเหมือนกันใช่ไหม
ใช่
ผมก็ว่ายน้ำแต่ผมว่ายน้ำช้าที่สุดในโลกผมเปอร์นีโม่เปอร์นีโม่เนี่ย เปอร์นีโม่
เปอร์นีโม
ไม่ใช่เป็นฉลามเราเป็นปลาการ์ตูนน่ารัก
ไม่ใช่ ใช่ผมเป็นปลาการ์ตูนน่ารักก็แบบ
เหี่ยวหัวเหี่ยวหัวเอาแล้วมัน เอาแล้วมันเอาแล้วมันเอาแล้วมันเอาแล้ว
ว่ายน้ำ
พี่จะว่ายน้ำไปมอบหัวใจทุกคืนทุกวัน
ฉันชอบความทุ่มเทตรงนี้มาก
เรารู้สึกไงวะ เมื่อกี้พี่บอกว่าพี่ชอบคนตลกไงมันก็ทำตัวตลกแต่ว่าพอจริงๆของมันเนี่ยมันคือต้องการจะโชว์รอยสักหรือเปล่า
พอมันรู้ว่าฉันชอบคนสักด้วย
เอาพี่ชอบคนสักด้วย
ใช่มึงเชื่อปะเหมือนตอนนี้กูมาซื้อมากกว่า โวโซโซ
กี่ดิ้งดีอันนี้
เอาพี่ชอบซ้อนมอไซค์ไหม
ชอบมากชอบคนขับมอเตอร์ไซค์มาก
เอาเหรอผมเป็น biker นะ
แล้วกูตัวใหญ่ด้วยสิเอาอยู่ไหมเนี่ย
ไหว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 แล้วพี่ขับเป็นไหม
เป็น
เอ้าสลับกันขับได้เลย
อ้าวลำบากอีกไม่ไปดีกว่า
ลำบากเลย
เมื่อกี้ได้ยินแวบๆว่าดูหนังอะชอบดูที่บ้านมากกว่าเหรอทำไมครับ
เพราะว่า first impression ถ้าดูหนัง Netflix ที่บ้านเนี่ยมันจะได้มีการเช็คของแบบเต็ม steam ถ้าเป็นโรงหนังเนี่ยมันจะได้แค่จับจับดูดูอมอม
อ่า ประสิทธิภาพ
เฮ้ยผมไม่ลงเลยอ่ะ
ไม่เคยจริงอ่ะไม่เคยจริงอ่ะ
ไม่เคย
ไม่เคยจริงอ่ะ
แต่เคยจับไง
ผมไม่เคยครับ
ไม่
เอากูเป็นคนเฮี้ยนี่
แล้วอย่าไปคิดว่ามันปกติเลย
ฉันไม่ได้ดูรอบที่มันคนเยอะเพราะเราจะรู้ว่าถ้าผู้ชายจองรอบที่ไม่เยอะหรือว่าหนังที่มันไม่ได้มีกระแสมากหรือเป็นรอบดึกแล้วก็เป็นชั้นบนที่มันติดกับ
ข้างหลังสุดข้างบนสุด
ใช่เราก็จะรู้ว่าอ๋อเขาก็ชวนมาทำอะไรสักอย่างนั่นแหละ
แล้วถ้าชวนไปดูหนังไปไหม
ชวนไปดูโรงหนังโรงหนังที่ไหน
ไม่ดูที่บ้าน
เอ้ยเอาแล้วเอาแล้ว
ถ้าดูที่บ้านก่อนนะไปดูหนังชวนไปทำอะไรมาก่อน
ก็ไปกินข้าวอะไรอย่างงี้
ถ้าถูกใจไปต่อถ้าไม่ถูกใจก็อาจจะ
เช็คของไหม ถ้าถูกใจไปถึงบ้านให้เขาเช็คของไหม
ได้ได้
ได้ไหมล่ะ ก็น่าลองอยู่
ผมเปอร์นีโม่
เอาหมดเวลานะครับเริ่มนะครับ5 ทีจับเวลาปึ๊บ
โหสบายเลย5 นาทีเอาจริงพี่นั่งคลายเครียดก่อนก็ได้
ฮะ
<laughs> ซึ่งจะเหลือซึ่งเราสามารถคุยกับเขาได้นะ
เขาจีบไงก็เลยนั่งรออยู่ว่าเขาจะพูดอะไร
มันเป็นหนึ่งในกลยุทธ์ไงว่าแบบถ้าผมถามพี่เยอะเนี่ยพวกนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้ว
เอามันจะก๊อปคำตอบมันมี2อันนะก๊อปคำตอบกับตอนนี้คิดไม่ออก
<laughs> น่าจะเป็นอย่างหลังมากกว่า
โอ้ยรู้ใจปกติชอบทำอะไรครับ
อยู่เฉย
อ๋ออุ้ยเหมือนกันเลยครับผมก็อยู่เฉยๆเลย <laughs> อยู่เฉย
เอา
แล้วปกติพี่มิกชอบกินอะไรครับ
กินข้าว
เอา
ปกติเวลาเราจีบผู้หญิงเนี่ยมือแรกที่เราจะพาผู้หญิงไปกินอ่ะเราจะชวนไปร้านไหน
คือผมก็อยากให้แบบประทับใจเลยแล้วแต่เลยฮะแล้วแต่เลยฮะ <laughs> เอ้าผมเป็นคนตามใจไงแบบว่าแล้วแต่ผมสามารถแบบพาไปได้หมดเลย
ถ้าสมมุติเนี่ยเราเดทกับผู้หญิงเนี่ยปกติเราเป็นคนชวนคุยชวนอะไรอย่างงี้ป่ะ
ไม่ค่อยครับ
งั้นแสดงว่าเราโดนลุกบ่อยผู้หญิงลุกเราเนี่ยมันจะมีอีกความหมายหนึ่งแต่ถ้ากระเทยลุกเราเนี่ยมันจะเปลี่ยนความหมายแต่ถ้ากระเทยลุกเราเนี่ยมันจะเปลี่ยนความหมาย
มึงเข้าใจยังเนี่ย
ไม่เข้าใจ
ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย
ก็คือมันมีลุกกับรับไง
อ๋อ
ไม่ติดใช่ไหม
ไม่รู้ครับ
ถ้าสมมติว่ากระเทยมีการไปจับตัวจับตรงนั้นของเราในระหว่างเดทแรกเราจะรู้สึกยังไง
อุ๊ย จับให้มันโดนหน่อยสิ
มีให้เลือก3ช้อยคุณจะรู้สึกว่าคนที่คุณกำลังจะจีบเนี่ยเซ็กซี่มากๆตอนที่เขาเอามือสัมผัสเอาปากสัมผัสเอาเท้าสัมผัสให้คุณเลือกระหว่าง3ช้อยนี้สัมผัสอวัยวะเพศของคุณ
ผมว่าเท้า
งั้นเจอกูเลยเจอกูเลย
ยำไข่แซ่บเหรอ
เอาหมดเวลาพอดีหมดเวลาพอดี
ผมอยากถามว่าแบบคือพี่รู้สึกว่าการให้ของขวัญเนี่ยมันควรจะเป็นหน้าที่ป่ะ
ไม่ควรเป็นหน้าที่แต่เป็นควรสิ่งที่ควรทำ
เป็นสิ่งที่ควรทำคือแบบอยากให้จากใจจริงๆใช่ไหม
ถ้าจะให้ใช่ต้องให้จากใจจริงๆไม่ได้เนื่องด้วยโอกาสอะไรแต่เราให้เขารู้สึกว่าเขาสำคัญ
พี่เคยได้อะไรที่รู้สึกแบบแค่ความรู้สึกก็ได้เคยมีใช่ไหม
ใช่
เป็นไงบ้างพี่
เงินพี่ชอบมาก สำคัญกับพี่สุดเลย
น่าจะยากแล้ว
สิ่งที่อยากได้มากที่สุดคือข้อความ
คือเป็นคำพูด
ใช่จากไม่การ์ดหรืออะไรก็ได้อะไรเงี้ยส่วนใหญ่จะได้อันนั้นเก็บได้
คุยเรื่องดูหนังนี่คือพี่ชอบดูหนังเหรอ
ปกติถ้าเป็นเดทแรกเนี่ยจะดูไม่รู้เรื่องมันเป็นวันเช็คของ
อ๋อก็คือดูไปเราก็จะแบบ ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไม่เราก็ไม่อย่างนั้นเลยเราล้วงเลยเราก็ล้วงเช็คว่าคนนี้ควรจะไปต่อไหม
งั้นตัวนี้ถนัดเลยนะ
งั้นแสดงว่า
งั้นเราเริ่มเช็คเลยไหมล่ะ
งั้นเราต้องปิดไฟให้เหมือนโรงหนัง <laughs> แล้วระหว่างชวนไปดู Netflix ที่ห้องกับไปดูหนังที่ว่าไหนดีกว่าเดทแรก
ถ้าเป็นเธอเธอจะชวนฉันไปไหน
ผมว่าผมน่าจะชวนไปดูหนังกินข้าว
ดู Netflix หรือว่าดูที่โรงหนัง
อ๋อดูที่โรงหนังครับ
คือปกติถ้าจะเลือกคนที่ไปดูที่โรงหนังมันจะมีอยู่2แพ็กเกจในยุคสมัยนี้จะรู้สึกว่าเราจะเป็นแค่คนคุย ถ้าเขาจริงใจเขาต้องพาเราไปบ้านสิถ้าสมมติว่ามื้อแรกเดทกันจะชวนไปกินแล้วอะ
น่าจะราเมงพี่
ทำไมต้องราเมง
ถ้าคนกินก๋วยเตี๋ยวก็ชอบราเมงด้วยอะไรเงี้ยคือผมมันไม่ชอบขนมปังไงพวก bread แบบพวกสไตล์แบบ bun อะไรเงี้ยจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
หมดเวลานะครับ แต่ถ้าถามสเปคส่วนตัวนะสเปคแฟนที่ใช่ที่กูชอบเลยเนี่ยมันต้องสวยใหญ่ทนอย่างพัดลมsharp 18 นิ้วนี่อ้าวทั้งสวยทั้งใหญ่ทั้งทนนะครับพัดลมsharp 18 นิ้วโอ้โห นี่เลยสวยดีไซน์มินิมอลวางตรงไหนก็สวยมีตั้ง6สีคือ Snow Misty Grey Peach Matcha Baby Blue Charcoal จะสีไหนก็สามารถ match ให้เข้าได้กับทุกบ้านอย่างสวยงามด้วยใบพัด 18 นิ้วปรับแรงลมได้ตั้ง 3 ระดับ ทนมือทนเท้าจะยกขึ้นมาแบบนี้ก็ได้หรือว่าจะยืดคอหดคอจะหันซ้ายหันขวาก็ไม่ต้องกลัวพังเพราะว่าเขาได้มาตรฐานมาจากญี่ปุ่นและที่สำคัญเขารับประกันทุกชิ้นส่วนตั้ง3 ปีจะมีแบรนด์ไหนกล้าทำขนาดนี้ก็มีแค่ sharp เจ้าเดียวเท่านั้นแหละโอ้ยเหนื่อยใช่ไหมสวยใหญ่ทนเหมือนกระเทยสวยกระเทยสมัยนี้โคตรสวยใหญ่ใจใหญ่เปย์หนักรักจริงผู้ชายทิ้งยังเปย์ต่อทนกับความสัมพันธ์เพราะรักใครรักจริงรักนานคงทนเนี่ยทนไหมเนี่ยดูเลยแต่กี้นะครับผ่านไปแล้วนะครับการจีบของ4คนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยได้เรื่องนะ skill ในการจีบ เท่าที่ฟังดูนี่คือแบบไม่ค่อยมีใครมีแววเท่าไหร่คนที่เราตัดเราชี้ได้เลยครับ2มือ2คน
ฉันพูดได้ปะวันนี้ดวงฉันไม่ค่อยชอบ คนใส่เสื้อขาว
ตายอ่ะ นั่นคือเราตัดผู้ชายจากดวงเสื้อผ้า
ไม่เราตัดจากสิ่งที่เขา appreciate มาให้เราคือคนนี้เขาจะมาจีบแต่เขากลับให้เรารุกในการถาม
มันเสือนอนกินเกินไป
ใช่มันเสือนอนกินเกินไปมันทำให้เรารู้สึกว่าเรานั่นหรอที่ต้องอยากได้เขาแต่เพียงผู้เดียว
ง่ายไปหรือเปล่านะปกติก็มีแต่คนมาจีบก็ทำตัวอย่างนี้
ส่วนตัวแล้ว
แล้วสองตัวนี้ทำไมถึงเข้ารอบ
ฉันชอบคนนี้ที่เขาบอกว่าเขาจะพาไปกินราเมงแปลว่าเขาแบบอยากนำเสนอในสิ่งที่เขาชอบเพื่อให้เราได้รู้จักเขามากขึ้น
ส่วนตัวนี้มาว่ายน้ำโชว์
ฉันชอบตรงที่เขาชัดเจนตรงที่เขาชวนฉันไปดู Netflix ที่ห้องแล้วให้เช็คของได้เลย เพราะว่าฉันแค่มีความรู้สึกว่าการจีบอะทุกความสัมพันธ์อะมันบ่งบอกว่าเขาจะเอาเราไปทำอะไร
โอเคต้องชัดเจนเลยใช่ไหมต่อไปเป็น mission ที่3นะครับนั่นก็คือรู้ใจแค่ไหนนะคือเราจะให้เวลา40 นาทีในการออกไปหาซื้อของแล้วก็เอามาดูว่าจากที่เขาคุยมาตะกี้แล้วเขาจะซื้ออะไรมาให้เรา โอเค
โอเค ตอนนี้เรามาอยู่ที่ Big C นะครับ ตอนนี้มีไอเดียว่าจะซื้อพวกพัดลมจิ๋วให้เขาเพราะเป็นคนที่แบบว่าชอบทำ activity นู่นนี่นั่น แต่เขาเป็นคนขี้ร้อนเนาะ เราก็ต้องหาพัดลมให้เขาหน่อย แล้วก็ว่าจะเขียนการ์ดให้เขา แต่ตอนนี้ต้องหา Office Mate หรือ B2S ก่อน อีกอย่างหนึ่งก็อาจจะเป็นพวกร่มหรือ Netflix มั้ง รอบนี้คนอื่นถามไม่ค่อยได้ให้เก็บข้อมูลอะไรเท่าไหร่เลย
ตอนนี้ผมอยู่เซ็นทรัลลาดพร้าวแล้วมากับพี่ภูมิ ตอนนี้เราก็จะไปซื้อทิชชู่ ก็คือแบบว่าผมพร้อมที่จะเล่นหนังสดกับพี่ทั้งคืนนะ ยันเช้า
ตอนนี้เราเจอผ้าโพกหัวนะครับ ก็อากาศมันร้อนไง เดี๋ยวผมเป็นโลมาให้พี่เอง
<laughs> ได้ละทิชชู่ทิชชู่ส่วนอีกอันเนี่ยจะเป็นตั๋วหนังที่วิภูเป็นคนคิดไว้แล้วก็เอามาขาย ตอนแรกมันบอกว่ามันจะซื้อ2ตั๋วใช่ไหมแต่ผมคิดว่านั่งตั๋วคือแม่งมาตั๋วเดียวโดดๆแล้วก็บอกเนี่ย พี่นั่งตักผมก็ได้อุ้ยแต่ว่าไปดูตอนนี้ไม่ทันแล้วพี่ไปดูห้องผมดีกว่าผมมีทิชชู่ให้ด้วย
ตอนนี้ได้พัดลมมาแล้วครับได้มาแล้วครับกล่องเอ้ยถุงกับกล่องอยู่ข้างในนะก็เดี๋ยวเราไปแพ็คกันแต่ตอนนี้ยังไม่มีพวกการ์ดเลยนะตอนนี้มืดแปดด้านครับไม่มีการ์ดสงสัยน่าจะต้องไปจบที่ถุงยางครับ ถุงยางกับอันนั้นจริงๆเขาบอกเขาชอบคนมุ่งเนี่ยแล้วก็ใช้ได้จริงด้วยถุงยางกับเจลหล่อลื่นโอเค ตามนั้นเปลี่ยนแผนทุกคนถุงยางและเจลหล่อลื่นแต่
เฮ้ยมึงดูรอบฉายทั้งหมดเลย แล้วเอาอันที่แบบเนี่ยตอนเนี้ย
นี่ดีกว่า ตัวหนังที่ฉายอยู่ตอนนี้แล้วก็ ทิชชู่ที่กันเลอะ
ดูเรื่องอะไร
เรื่อง The Stone มา The Stone ไปเจอกันที่ออฟฟิศครับ
เดี๋ยวไปเจอกันครับไม่รู้ว่าพี่เขาจะชอบไหม
ซื้อของมาแล้วนะก็อันนี้เป็นของไทม์นะโหดูจากข้างนอกเป็นไงน่ารัก
น่ารัก
ต้นรายการเรามีพูดเล่นมุกว่าหมีเฉลิมซิกเราก็เลยซื้อที่เป็นรูปแบบรูปหมีมา
เขาควรดีใจไหมเนี่ย <laughs> แต่ถุงน่ารักนะเดี๋ยวเรามาดูนะครับเดี๋ยวให้ไทม์มาตรงนี้เลยมาอธิบายนี่เฮ้ยตัวกล่องดูแบบ ก็ดูดีนะ
พี่บอกว่าชอบอะไรที่มันเนี้ยบๆหน่อย
texture ใดๆ อ้าวเปิดนะเปิดนะ
เปิดเลย
ฟึบ
นี่มีเทคด้วย
นี่โอ้โหอ๋อเฮ้ย
คือจริงๆจะเขียนให้แต่มันไม่ทันพี่เวลาเราไม่พอแล้ว
ไม่แล้วคือตะกี้พี่พูดด้วยว่าเอ้ยถ้าเกิดแบบเราไม่อยากเก็บดอกไม้เราอยากเก็บเป็นการ์ดมากกว่าเขาก็มีเลยโอ้โห
ใช่ สิ่งที่อยากได้มากที่สุดคือข้อความการ์ดหรืออะไรก็ได้อะไรเงี้ยอันนั้นเก็บได้ข้อความว่าอะไรน็อตอ่านสิลูก
ข้อความว่าอะไรเอาให้เขาอ่านดีกว่า
ขอบคุณที่ให้ผ่านเข้ามาถึงรอบนี้นะครับถึงมันจะธรรมดาหน่อยแต่หวังว่าจะชอบของขวัญพวกนี้นะครับฮ่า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  เอาเป็นเด็กก็ต้องมีเขียนฮ่าช่วงนี้นะครับแมวป่วยก็เป็นกำลังใจให้นะครับหลังจากนี้คงมีเวลาสร้างความทรงจำร่วมกับน้องได้ไม่มากแล้วแต่ถ้าเป็นพี่ผมว่ามันต้องออกมาดีแน่นอนครับ
เนี่ยคือคนใส่ใจรายละเอียด
นี่เขาแบบดึง detail จากรอบที่แล้วนะแล้วอยากได้เป็นการ์ดแล้วก็มีเรื่องแมวมีเรื่องใดๆนะ
แมวที่คุยกับคนอื่นใช่แล้วก็ถ้าวันไหนเจอเรื่องหนักนะครับหรือไม่ไหวก็ หยิบของขวัญที่เป็นพัดลมขึ้นมาพัดพักให้เย็นสบายนะครับถือว่าผมเป็นพัดลมแล้วกันครับคือผมจะอยู่ข้างในกล่องนี้ตลอดครับถ้าพี่ต้องการ
ฮะ ฉันบอกแล้วตั้งแต่แรกว่าของขวัญไม่สำคัญเท่ามินนิ่ง
เอานี่มาดูของแต่ละอย่างนะครับนี่
อุ้ยมีรูปอะไรอ่ะ
โหอันนี้น่าจะเป็นแพ็กเกจของมันเป็น
เป็นแฟชั่นเหรอ
อันนี้แบบร้อนไงช่วงนี้เขาบอกเขาชอบเดินทางแต่ว่าเขาขี้ร้อนเพราะงั้นแบบอันนี้มันจะช่วยกันไอร้อนได้
แพ็กเกจใช่ไหม อันนี้คืออะไร
โพกหัวกับโพกปากได้
เวลานั่งมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยเหรอ
โพกหัวโพกปากใดๆแล้ว
แป๊บนึงกูเซอร์ไพรส์อันนี้มากเลยอ่ะ
เฮ้ย โอ้
อันนี้คือพี่บอกว่าพี่ชอบคนที่แบบมุ่งมั่นคือถ้าเกิดในความสัมพันธ์ที่แบบว่าเราชัดเจนในความสัมพันธ์ไงว่าสัมพันธ์นี้คือยังไง
โอเค อันนี้คือชัดเจนเลย
ไม่คือเราเก็บรายละเอียดไงเพื่อแบบเนี่ยชัดเจนเลย
อันนี้ไม่ใช่มุ่งมั่นอันนี้คือมุ่งเลยแหละ
<laughs>
อันนี้52
ว้าว
ว้าย
พอได้ไหมพอได้ไหม52 56อาจจะหายากนะ
แล้วก็มีนี่อันนี้เจลหล่อลื่นด้วย
ฮะใช่เหรอโอ้ยนี่มุ่งจริงนะ
แป๊บนึงวะใช่ปะตอนแรกในใจกูอะสารภาพว่าเขาเป็นผู้ชายละมุนเนาะมีอันนี้แล้วยังไม่เห็นนี้กูบอกไอ้เหี้ยมีแอลกอฮอล์ล้างมือให้กูด้วย
อ๋อแบบสะอาดสะอาดอะไรอย่างงี้
กูเพิ่งรู้ว่าอ๋อเจล
เจลหล่อลื่น
เอ้าคือทุกอย่างมันต้องใช้จริงได้ด้วยไง
อันนี้คืออะไร อันนี้คือพัดลม
พัดลมเพราะพี่เขาบอกขี้ร้อนไง
นี่คือเขาจะเป็นพัดลมพัดใจให้พี่เอง
ฟังนะอะไรแบบเนี้ยไม่ได้ช่วยให้เย็นเลย
เฮ้ยของถือว่า
โอเค
โอเคนะ
อันนี้คือถ้าสมมติว่าไม่ได้ว่านะไม่ว่าจะเพศไหนนะการที่สมมติว่าเราจะซื้อของเขาแรกๆอ่ะคือแบบว่าถ้าเราไม่รู้อะไรจากเขาอ่ะเราไม่อยากซื้อดอกไม้ให้เขาอะไรอย่างเงี้ยก็น่ารัก
เนาะแล้วก็ชัดเจนไปทุกเลเวลนะนี่เลเวลแรกน่ารักยันแบบเลเวลแบบคุกคามเลย สลับทิชชู่
ก็ตั๋วหนัง
อันนี้คือเขาเก็บเรื่องราวของเรามาเหมือนกันแต่เก็บแต่เรื่องในโรงหนังอย่างเดียวเลยโอเคอ้าวแล้วอันนี้คือไปซื้อตั๋วหนังจริงด้วย
ตั๋วหนังจริงๆเลย
เรื่องอะไร
The Stone The Stone ซื้อเหตุผลที่ซื้อใบเดียวเพราะว่าพี่จะได้นั่งกับผมไง นั่งด้วยกัน
แล้วอะไรรู้ไหมเขาซื้อรอบตอนนี้
แปลว่าดูไม่ทันแล้วใช่ไหมก็ไปดูที่ห้องผมไง
โอ้โห แล้วตังใครตังกู
จะมุกเองเด็ดว่ะ
เอาคือ
แล้วพี่เป็นคนรักความสะอาดก็เลยแบบว่า ซื้อทิชชู่มาให้อะรักความสะอาด
เฮ้ยอันนี้เขาก็เก็บ remember ของเราเหมือนกันนะมันเป็นที่อะไร
ดีใจเพื่อนไง
คืออันนี้คือไม่ใช่เราจะมาเล่นมุกแบบว่าทะลึ่งตึงตังอย่างเดียวแต่คือรักสะอาดด้วยเช็ดมือ
เช็ดมือจะได้ไม่เลอะเทอะที่นอนอะไรก็ว่าไป
อุ้ย
ถ้าหล่อนจะชวนฉันไปบ้านบ้านไม่มีทิชชู่เลยเหรอ แล้วมีใครบนโลกที่ได้ของขวัญเป็นทิชชู่แล้วดีใจบ้าง
ตอนนี้นะครับมีของขวัญอยู่2อย่างนะครับถ้าต้องเลือกครับ คนไหนที่จะสามารถเป็นแฟนพี่ในอีก multiverse หนึ่งครับ
อ๋อต่อให้กูไม่เลือกนะกูว่าคนดูก็เลือกให้กู ตอนนี้คนดูเลือกให้กูได้เลย
พูดได้แค่ชื่อเดียวเปอร์หรือไทม์ครับคนที่พี่มิกเฉลิมศรีเลือกที่จะเป็นแฟนนั่นก็คือ
ผมชื่อไทม์ครับสวัสดีครับ
นั่นก็คือ
ผมเปอร์นีโม่
นี่โอ้โหเอาแล้วมันเอาแล้วนั่นก็คือ
ไทม์ค่ะ
ที่หนึ่งไม่ไหว ฉันเต็มใจขอเป็นแค่ที่สอง
2 EP นะครับโห ใช่นี่เขาเคยชนะจีบผู้หญิงนี่จีบกระเทยก็ชนะนะาลืมกันนะครับว่าแฟนที่ใช่เนี่ยต้องสวยใหญ่ทนแบบพัดลม
อย่
sharp Fan 18 นิ้วใหม่ใครอยากบ้านสวยเย็นสบายใช้งานได้ยาวๆก็ไปหาซื้อกันนะครับแปะพิกัดให้แล้วมีอะไรอยากจะฝากไหม
ก็ฝากน้องๆด้วยนะคะ
น่ารักน่ารักนะโอเค
แล้วก็ฝากนู่นด้วยนะคะฝากใครดูแลอีสองคนนี้ช่วยดีหน่อย
ดูแลหน่อยนะครับเขาเลื้อนไปกันใหญ่แล้วครับงั้นวันนี้รายการจีบของบ้านกูเองก็ขอลาไปก่อนฝาก
เฮ้ยมีชื่อรายการแล้วเหรอ
ไม่มียังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องบ้านกูเองด้วยนะครับสมัครสมาชิกได้นะครับ50 บาทแล้วก็มี donate เป็น Super Chat นะครับมี merchandise มากมายเหล่านี้เลยขอบคุณพี่มิกมากนะครับ
ดีใจกับผู้ชาย
ปึ้งปึ้งปึ้งเอายาวๆจะบอกให้หยุด
ลองทำท่าเมื่อกี้แบบไม่ทำปากได้ป่ะ
ปาก ยกขานิดนึงยกขานิดนึง